ล่าสุดอ๋อม สกาวใจตัวแม่ของจริง หลังดวงเฮงทะเบียนรถเข้าเต็มเต็มโชว์ถูกหวยจนล้นมือ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 หลายคนคงทราบกันดีอ๋อม สกาวใจ พูลสวัสดิ์เป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชค และให้แนวทางเป๊ะ จนมีแฟนคลับติดตามอย่างมากมาย ต้องบอกว่าล่าสุดอ๋อม สกาวใจตัวแม่ของจริง หลังดวงเฮงทะเบียนรถเข้าเต็มเต็มโชว์ถูกหวยจนล้นมือ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพถือลอตเตอรี่จำนวนมากถูกเลขหน้า 3 ตัว พร้อมระบุข้อความว่ากลับมาซื้อ หลังจากไม่ได้ซื้อมานาน ช่วยแม่ค้าเขา ฝนตกขายไม่ได้ 3 ตัวหน้า มา อยู่นะ ส่วนรูปสุดท้ายรถคู่ใจก็ไม่รู้สินะ เลื่อนดูรูปความยิ้ม อีกทั้งเธอนั้นยังโพสต์ภาพคู่ทะเบียนรถที่ออกเลขท้าย 2 ตัวเต็มๆว่าอาสวยๆนะ เขียวเหนียวซับ